สวัสดีครับพบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับและวันนี้มาแล้วครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากลองขับเขาและรถที่คุณอยู่กับผมวันนี้คือรถแห่งการรักโลก Nissan Kicks e-Power ปี 2020 ไมล์เพียง 20,000 ประกันศูนย์เหลือยาวๆกับราคาเพียงแค่ 619,000 บาทเท่านั้น พิเศษสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์ครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 1.99% ตลอดอายุสัญญา รับประกัน 2 ปี หรือ 70,000 กิโล ซ่อมศูนย์ พร้อมบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงครับผม
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชมเจ้า Nissan Kicks e-Power คันนี้ก่อนอื่นผมต้องบอกอย่างนี้ครับใช่ครับคันนี้เติมน้ำมันได้นะแต่มันเป็นรถพลังงานไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าอย่างไรคันนี้ไม่มีที่ชาร์จนะครับเขามีแบตเตอรี่แต่แบตเตอรี่เขาจะถูกปั่นไฟจากเครื่องยนต์ 1.2 ที่ติดตั้งมาปั่นไฟไปอินเวอร์เตอร์ก็ทำการชาร์จแบตเข้าไปที่แบตเตอรี่ให้ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนแต่ใช้พลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนแน่นอนครับมันจะต่างจากเครื่องยนต์รถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกียร์รถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นการเร่งไม่มีรอยต่อครับวืดขึ้นไปเลยถ้าเป็นรถยนต์ทั่วไปที่เป็นการใช้เกียร์เปลี่ยนเกียร์ก็จะมีเร่งรอบขึ้นไปรอบลงมาเปลี่ยนเกียร์คันนี้ไม่มีซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปทดลองขับเจ้า Nissan Kicks e-Power คันนี้ด้วยและจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของเขาที่เขาให้มานะครับผมทาง Nissan เคลมมาว่าเขาประหยัดน้ำมันสูงถึง 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรถ้าเทียบกับอัตราการเติมน้ำมันซึ่งผมได้สอบถามจากผู้ใช้จริงหลายๆคนที่ผมรู้จักมาแล้วเขาบอกมาว่าน้ำมัน 1 ถังประมาณ 1,300 บาทครับสามารถวิ่งได้มากกว่า 850 กิโลเมตร นั่นเป็นตัวเลขที่ประหยัดเอามากๆเลยครับแต่ถามว่าถ้าเทียบเป็นจำนวนเงินแบบบาทต่อบาทกับรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะประหยัดไม่เท่าแต่ถ้าเทียบกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันหรือรถยนต์ไฮบริด ถือว่าเขาประหยัดมากแลกมาด้วยอะไรแลกมาด้วยไม่ต้องไปเสียเวลาเสียบชาร์จเวลาไปต่างจังหวัดถ้าเอารถไฟฟ้าไปก็กังวลเรื่องสถานีชาร์จเขาก็แค่เข้าปั๊มเติมน้ำมันเต็มขับต่อ เครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นไฟฟ้ามาให้เขาใช้งาน นี่คือจุดเด่นของเจ้า Nissan Kicks e-Power คันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่การเปิดฝากระโปรงของเขาก่อนดีไหม ผมเปิดเลยแล้วกันครับ ในห้องเครื่องเขาหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซีของเขามีหน้าที่ปั่นพลังงานไฟฟ้านะครับ มาเข้าแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งกำลังของเขาก็เทียบได้กับ 129 แรงม้า ถือว่าเพียงพอพอใช้ได้เลยล่ะ ซึ่งอย่างที่ผมแจ้งไปเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันนะครับผม ห้องเครื่องอันนี้เป็นรถยนต์ที่เข้ามาใหม่ คุณเข้ามาดูเลยครับ ตามเข้ามา คุณจะสังเกตได้เลย ว่าแต้มสีมาร์กสี QC โรงงานยังอยู่ครบๆนะครับผมนี่ตามน็อตต่างๆนะ เดิมๆเลย แล้วก็แน่นอนครับ รถใหม่ๆ เราต้องดูโครงสร้างนะครับ ไม่ใช่รถใหม่เราจะไม่ดูโครงสร้างนะ เริ่มต้นที่น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับ นี่นะครับอาร์คมๆลงมาดูด้านล่างนะครับ แผงข้างนะครับน็อตไม่เคยถูกแกะนะครับ ตรงนี้ครับน็อตแผงข้างไม่เคยถูกแกะครับ ดูที่คานหน้านะครับ สภาพสวยๆ label ยังอยู่นะครับไปดูที่อีกฝั่งหนึ่งน็อตแผงข้างฝั่งนี้บ้างน็อตแผงข้างฝั่งนี้ไม่เคยถูกแกะนิสสันคมคมอาร์คมคมน็อตไม่เคยถูกแกะและน็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะขันไขคันนี้โครงสร้างเดิมนะครับโอเคฉนวนกั้นความร้อนคันนี้สภาพสวย label มอกยังอยู่นะอาร์คมคมอย่างที่ผมแจ้งเลยฝากระโปรงเดิม body part เดิมแน่นอนนะครับกระจังหน้าของเขาจะเป็น glossy black หรือว่าดำ piano black นั่นเอง เป็น V motion concept นะครับ ตามสไตล์ของนิสสันเลย รถนิสสันหลายๆรุ่นนะครับ ก็จะดีไซน์กระจังหน้ามาเป็น V motion แบบนี้นะครับ เหมือน Nissan X-Trail นั่นเอง ผมว่ามันดูสวยงามดี ไฟหน้าเป็นบูมแมลง LED ครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวคือเส้นด้านล่าง ผมใช้เป็นภาพ insert ให้ดูแทนแล้วกัน ไฟหน้าสว่างมากๆนะครับมาดูกันต่อที่ตัวล้อเลยครับนิสสันจะให้เป็นล้อขอบ 17 ลาย two-tone นะครับ ส่วนซีรีส์ยางจะเป็น 20555 R17 นะครับ ยางกลางปี 2020 ล้อไม่เคยเบียดมาเลยนะครับผม 205 ก็มีหน้ากว้างที่ค่อนข้างจะกว้างนะ ถ้าใส่หน้ากว้างขนาดนี้แล้วบอกว่า 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าน่าสนใจใช้ได้เลยครับ นี่ครับโลโก้ e-power นะครับ กระจกมองข้างเป็นปรับและพับไฟฟ้า อันนี้สามารถตั้งได้ด้วยว่าถ้าเราล็อกรถให้มันพับเองนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยครับ เดี๋ยวถัดมาผมขออนุญาตดับรถก่อนนะครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราทำการสตาร์ทรถไว้นะครับ คุณแทบไม่ได้ยินเลยใช่ไหมถ้าผมไม่ได้เปิดฝากระโปรง ก็เพราะว่ามันจะทำงานก็เฉพาะเวลาที่ชาร์จแบตเตอรี่เข้ามาเท่านั้นส่วนถ้าคุณกดโหมด EV ของรถคันนี้นะแล้ววิ่งไฟฟ้าล้วนนะครับไม่ได้แบบอยากให้เครื่องยนต์ทำงานนะสำหรับผู้ชายบางคนที่อยากหนีออกจากบ้านไปเที่ยวข้างนอกและไม่อยากให้ใครจับได้นะครับไปแบบเงียบๆเลยแบตเตอรี่ล้วนวิ่งได้เพียง 1-3 กิโลเมตรเท่านั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องปั่นไฟให้เรากลับมาใช้งานนี่คือหน้าตากุญแจของเขาก็จะเหมือน Nissan Teana Nissan X-Trail นะครับกุญแจแบบนี้นะครับที่กุญแจนะครับก็คันนี้เป็น keyless ด้วยสามารถล็อกนะครับ เห็นไหมครับเวลาล็อกนะครับกระจกพับ มาถึงรถนะครับผมกุญแจอยู่กับตัวนะครับก็ทำการ ปลดล็อก1ปิดคือล็อก2ปิดคือปลดล็อกและกระจกมองข้างก็จะพับกางออกมาให้เองเวลาที่เราเดินไปไกลๆถ้าไม่มั่นใจว่าเราล็อกรถหรือยังหันมามองกระจกมองข้างได้เลยซึ่งฟังก์ชันนี้สามารถปรับตั้งได้ภายในตัวรถครับ คันนี้ก็จะให้ roof rack มาด้วยนะครับเจ้า Compact SUV คันนี้ก็ยังให้ roof rack มาหวังว่า จะเห็นใครใช้งานบ้างนะซึ่งผมเห็นในรถหลายๆคันแล้วต่อให้เป็นรุ่นพี่ของเขาหรือว่าต่างค่ายรถสายลุยต่างๆแทบไม่เคยเห็นใช้ roof rack เลยนะสำหรับรถพวกนี้นะครับ โอเคแล้วก็ถัดมาความสูงนะครับผมของรถคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ16เซนติเมตรนิดๆนะครับผมก็ไม่ได้สูงอะไรมากแล้วก็ไม่ได้เตี้ยด้วยนะครับก็ก้าวขึ้นรถได้สบายอยู่หรือว่าเจอลูกระนาดก็สามารถข้ามได้สบายไม่ต้องกลัวโคลนนะครับ ถัดมามาดูท้ายรถกันนะครับ ทางด้านท้ายรถของเจ้า Nissan Kicks e-Power นะครับก็ตามสไตล์ของ Nissan นะผมชอบเขาตั้งแต่ตอนเป็นรุ่นพี่อย่าง X-Trail นะครับผมที่ออกมาก่อนหน้านี้ผมว่าวัสดุมันดีการดีไซน์มันดูดีมันดูน่ารักนะครับเจ้า Nissan Kicks นะครับการดีไซน์ก็ดูน่ารักอยู่คุณดูนะไฟท้ายเป็นแบบบูมเมอแรงนะครับนี่นะครับเปรียบเสมือนตานะ โลโก้นิสสันเป็นจมูกแล้วก็บริเวณนี้เป็นปากนะครับดูน่ารักไหมดูน่ารักมากๆนะครับทางด้านท้ายยังให้เซ็นเซอร์มาด้วยครับ โลโก้ e-Power โลโก้ Kicks รุ่นของเขานะครับต้องเป็น Kicks นะครับเพราะว่ามีตัว S มาให้นะครับแล้วก็ขออนุญาตเปิดฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็เป็น keyless ด้วยนะครับถ้ารถล็อกอยู่เราก็สามารถปลดล็อกบริเวณนี้ได้เลยเช่นกันนะครับโช้คฝาท้ายอย่างที่เห็นเลยคือทำงานสมบูรณ์ดันขึ้นไปนะครับ แล้วก็คุณดูครับ ด้านท้ายรถถือว่ากว้างมากๆผมว่า Nissan Kicks ที่เก็บสัมภาระท้ายถือว่ากว้างใช้ได้เลยครับ คุณดูเห็นไหมครับบางคนบอกว่ากลัวว่ารถไฟฟ้า ที่เก็บสัมภาระ จะแคบจะอะไร Nissan Kicks ไม่เป็นปัญหาเรื่องนั้นแบตเตอรี่เล็กจะอยู่ด้านใต้บริเวณด้านหลังนะครับแล้วก็แถว2นะครับเบาะสามารถปรับพับได้เดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับ เมื่อคุณหดพนักพิงศีรษะลงแล้วนะครับคุณดึงด้านข้างนะครับ แค่นี้ แต่การพับเบาะของเขามันไม่ได้เป็นการแบนราบ แต่ถ้าถามว่าจุดประสงค์คือเพิ่มพื้นที่เก็บของ จุดประสงค์คือทำให้ท้ายรถเก็บของได้มากขึ้น เอาจักรยานขึ้น พ่อค้าแม่ค้าใช้รถคันนี้ในการขนของไปเที่ยว ขนสัมภาระไปเที่ยวซื้อของมาเยอะๆ ผมว่าคันนี้คันเดียวสามารถตอบโจทย์ได้ เพราะพื้นที่เก็บสัมภาระมันเยอะมากจริงๆครับ และมาดูโครงสร้างกันครับ เข้ามาเลย รถสวยโครงสร้างต้องดีด้วย ดูน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่เคยแกะขันไขเลยนะครับ อีกฝั่งครับ ไม่เคยถูกแกะขันไข ไม่มีร่องรอยประแจนะครับ และมาดูต่อตรงนี้นะครับ อาร์คคมๆทุกจุดนะครับ ถ้าเคยซ่อมมานะครับ เคยโดนชนมาโดนเคาะมา ตรงนี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอน อันนี้เดิมจากโรงงาน 100% นะ โครงสร้างสวยนะครับ รถดี รถใหม่ โครงสร้างสวยนะครับ แล้วก็ผมก็แจ้งก่อน ประกันของนิสสันเนี่ย ระบบนะครับไฮบริดนะครับผม 5 ปี 150,000 กิโลนะครับ ประกันของตัวรถนะครับ แล้วก็ประกันแบตเตอรี่ก็คือ 10 ปี เท่ากับว่าคันนี้ไมล์วิ่งไป 20,000 กว่าๆ 28,000 ครับ ประกันเหลืออีกยาวๆ และรถมือเดียวป้ายแดง ได้ไปคุ้มมากๆ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพภายในตัวรถ แล้วก็ดูฟังก์ชันภายในตัวรถของเขา ก่อนที่เราจะไปทดลองขับตามผมมาเลยฮะ ตอนนี้ผมอยู่ภายในเจ้า Nissan Kicks e-Power นะครับ ก่อนอื่นเลยปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงกลางรถนะครับ นี่นะครับ กดปุ่มสตาร์ทเลยครับ เหยียบเบรกกดปุ่มเลย อุ้ยลดเสียงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทรถขึ้นมาแล้ว แอร์มีระบบออโต้นะครับ แล้วก็แอร์นิสสันนะตั้งแต่สตาร์ทปุ๊บผมรู้เลยครับ แอร์เย็นมากนะฮะเรามาดูสภาพในรถสวยๆนะครับ คอนโซลจะเป็นไฟเบอร์ขึ้นรูปนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ มีเดิน stitching นะครับคั่นแล้วก็มีเก๊ะเก็บของหน้ารถนะครับ ตัวเบาะจะเป็นสีเทาคาดสีส้มนะครับ แล้วก็มีเดิน stitching สีส้มนะครับ สภาพเบาะสวยงามไม่มีการขาดเลยนะครับผม อันนี้รถเข้ามาใหม่นะครับ สภาพก็คือสวยแบบนี้เลยนะ ผมใช้คำว่าสวยนะครับ เพราะว่าอันนี้รถเข้ามาใหม่แล้วผมเห็นปุ๊บมันก็สวยงามอย่างนี้เลยนะครับผม ถ้าทำความสะอาดผมว่ากริบเลยครับคุณผู้ชม ถัดมานะครับ กระจกตัดแสงไม่ได้เป็นออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว S นะครับ 1.2S นะครับ ถ้าเป็นตัว VL ตัวท็อปตรงนี้จะเป็นหน้าจอนะ มาขึ้นเลย ซึ่งผมว่าบางทีการมองหน้าจอมากๆนะครับ LCD อ่ะ มันปวดตานะครับ ผมว่าการที่เป็นกระจกธรรมดาก็โอเคแล้ว แต่จริงๆ ถ้าเป็นตัดแสงออโต้จะดีกว่านี้ครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบโพลียูรีเทนนะครับ พวงมาลัย multifunction ทางด้านซ้ายก็ปรับภายในหน้าปัดดูการตั้งค่าต่างๆ ได้นะครับ ดูว่ารถใช้แบตหรืออะไร ตรงนี้ตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ ทางด้านขวานะครับ ถึงจะเป็นตัว S ตัวเริ่มต้น แต่ยังให้ระบบ Cruise Control มา มีปุ่มรับสายวางสาย เท่ากับว่าวิทยุสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นท้ายตัดด้วย ท้ายตัดก็จะทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่เห็นไหม ขยับได้นะ พอขยับได้นะครับ พวงมาลัยสามารถปรับได้นะครับ ขึ้นลงเข้าออกได้สบายๆ วิทยุนะครับ อันนี้ไม่มีฟังก์ชันอะไรนะ แต่เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ แอร์ระบบออโต้ มีไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังให้มาครบนะครับ มี DC outlet มี USB แล้วก็ที่เสียบออก เกียร์นะครับ นี่นะครับก็หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะ เกียร์แบบนี้ก็คล้ายๆเจ้า Toyota Prius นะครับ เกียร์ D ก็คือขับนะ ส่วน B คนสงสัยว่าเกียร์ B คืออะไร B คือ Engine Brake มีไว้แบบ เวลาขับลงเขานะครับผมก็ให้รถช่วยเบรกเองนะ ไม่ต้องไปแตะเบรกบ่อยๆนะครับผม นี่ก็คือเกียร์ B หรือว่า Engine Brake นั่นเองครับ ปุ่ม Start อยู่ตรงนี้มีเลือกโหมด Drive Mode ได้ Eco นะครับ โหมด Normal นะครับ แล้วก็โหมด S หรือว่า Sport นะครับ ปุ่ม Start อยู่ตรงนี้ตรงกลางนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีเบรกโฮแล้วก็ นี่ครับเขาให้พนักเท้าแขนตรงกลางมาด้วย อันนี้ผมว่าดีนะ เวลาที่เราวางแขนแล้วก็ขับรถได้นะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับผม ส่วนเรื่องความสูงก็ถ้าผมขับอย่างนี้ต้องนั่งตัวตรง ก็ถือว่ามีอะไรมาพยุงแขนผม อันนี้โอเคครับ เปิดขึ้นมาก็เป็นที่วางของนะครับ แต่ก็ไม่ได้กว้างและไม่ลึกนะครับ แต่มีไว้วางของได้ กระจกออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ กระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับพับไฟฟ้ามีระบบ central lock ให้มาด้วยครับ ลืมดูเรื่องความกว้างขวางเลย Headroom เหลือกำปั้นเต็มๆเลยนะ ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆนะครับ ถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูเบาะแถว 2 ก่อนที่เราจะไปทดลองขับกันครับ ตามผมมาฮะ มาครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับเจ้า Nissan Kicks e-Power ก่อนอื่นเลยผมขอ reset trip เลยนะครับ จะลองดูระยะสั้นๆเนี่ยใช้น้ำมันเท่าไหร่นะ แล้วก็คันนี้มีระบบ ควบคุมการทรงตัวด้วยนะครับ เนี่ยระบบควบคุมช่วงล่างเนี่ย นะผมเปิดไว้ดูดีกว่า แล้วคันนี้คุณไม่ต้องกลัวเลย คือเครื่องยนต์อ่ะมันไม่ได้แบบ มาช่วยขับเคลื่อนอ่ะ เครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นกระแสไฟฟ้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็จากแบตเตอรี่ก็ใช้พลังงานนะครับ กลับมานะครับให้รถวิ่งนะครับ ซึ่งเจ้า Kicks ตัวนี้นะครับผมมีระบบ One Pedal One Pedal คือระบบ ควบคุมตัวรถนะ คือถ้าคุณใช้โหมด normal มันจะใช้ไม่ได้ คุณต้องใช้โหมดEco หรือโหมด S นะครับ ก็คือคุณสามารถควบคุมด้วยคันเร่งเนี่ย ถ้ายกคันเร่งมันก็แทบจะเบรกให้เองเนาะ เก็บพลังงานกลับมานะครับ ที่คนกังวลนะครับ อ้าว แล้วถ้ามันหน่วงอย่างเงี้ย ผมทำให้ดูนะ เนี่ยมันหน่วงขนาดนี้เลยครับ จนรถหยุดนิ่งนะครับ มันไฟเบรกโชว์นะ หมายถึงมีไฟเบรกทางด้านท้ายนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะอันตรายนะครับผม แต่ว่าเท้าเดียวเนี่ยควบคุมได้ทุกอย่างแทบไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับ มาดูกัน รถก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็จะโชว์อัตราเร่งด้วยก็อาจจะกินน้ำมันหน่อยนะครับ เนี่ยคุณดูนะ อัตราเร่งของเขาเนี่ย คือมันขึ้นยาวๆต่อเนื่องนะครับ ไม่มีแบบวืดวืดเปลี่ยนเกียร์หรืออะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับผม เนี่ยแล้วก็ one pedal เนี่ยพอยกก็เหมือนเป็นการเบรกไปในตัวแล้วก็ควบคุมนะครับจากการแบบ balance ของเท้าคุณด้วยเท้าขวาเพียงอย่างเดียวอันนี้สะดวกมากๆนะ คือการขับขี่มันดีนะความประหยัดน้ำมันก็ดีผมว่าไปสอบถามจากผู้ใช้จริงมาแล้วแหละว่า Nissan Kicks e-Power เนี่ยมันประหยัดมากๆจริงๆครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนกันตามตรงนะครับคือ ช่วงล่างมันไม่ได้นุ่มนวลขนาดนั้น นะครับช่วงล่างมันไม่ได้แบบโอ้เทพเจ้าเหมือนแบบตอนรุ่นพี่เขาอย่าง X-Trail รุ่นพี่เขาที่เป็น X-Trail ช่วงล่างดีมากๆนะครับแต่ก็อย่างว่านะ มันคนละ segment กันด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับผม แต่ว่าใครที่อยากลองเทคโนโลยีนะเหมือนผมเนี่ยผมอยากลองแล้วผมก็ได้ลองเนี่ยเฮ้ย มันก็เป็นอีกมิติหนึ่งของการขับรถเหมือนกันนะครับอันเนี้ยเจอรถติดเรียบร้อยแล้ว เนี่ย one pedal ผมเนี่ยเห็นปะผมแค่ยกออกเองนะครับ เนี่ยผมแค่ยกออก ซึ่งเวลายกออกอย่างที่ผมแจ้งไปไฟเบรกมันก็จะขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วพวกรถประเภทนี้เวลาเจอรถติดหรืออยู่ในเมืองเนี่ยขับช้าๆเนี่ยยิ่งประหยัดเข้าไปใหญ่ยิ่งรถเครื่องยนต์ใหญ่เนี่ยคุณรู้ไหมเวลาเจอรถติดอะคุณสตาร์ทรถเปล่าเนี่ยกินน้ำมันมากๆนะฮะ อย่างเงี้ยคือประหยัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือรถมันก็ไม่ได้เงียบขนาดนั้นนะครับ คือต้องเรียนตามตรงเลยนะครับว่า เสียงภายนอกนะครับยังเข้ามานะครับเสียงภายนอกยังเข้ามาให้เราได้ยินแต่เนื่องจากตัว S เนี่ยมันไม่มี BSW เนาะหรือว่า Blind Spot Warning การที่มีเสียงเข้ามาบางทีเราเผลอเรอนะครับเวลาขับรถ เราไม่รู้ว่ามีรถแซงหรือรถอะไร มันเหมือนเป็นการเตือนสติเรานะว่าเฮ้ยคุณมีรถมาจากซ้ายเฮ้ยคุณมีรถมาจากขวานะครับผมอันนี้ก็เป็นมองข้อร้ายเป็นข้อดีแล้วกันมองจุดที่ไม่มีเป็นจุดที่มีประโยชน์นะครับผม อันนี้ผมก็คิดว่าโอเคในระดับหนึ่งเดี๋ยวลองไปเข้าโค้งนะครับยูเทิร์นใต้สะพาน ตอนนี้ผมก็ยังใช้เป็นโหมด Eco นะครับซึ่งเราก็จะใช้ One Pedal อย่างเงี้ยแหละเนี่ยผมแค่ยกคันเร่งนะผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ เนี่ยมันก็ชะลอให้นะครับ โอเคขึ้นเนินสะพาน นะครับ มันก็ไม่ได้นุ่มนวลมากแหละแต่ก็ไม่ได้ เขาเรียกไม่ได้แข็งอ่ะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันมาลองขับดีกว่ามาลองขับเองเลยครับการเข้าโค้งครับ เข้าโค้งก็โอเคนะครับพวงมาลัยใช้ได้ แล้วก็เขาทำตัววาวๆไว้ที่พวงมาลัยอ่ะทำให้เราเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยมือเดียวเนี่ย เอาอยู่เลยนะเนี่ย ไม่แย่เลยไม่แย่เลยบอกเลย แต่ที่เจ๋งกว่าคือเรื่องของการประหยัดนะครับ ทัศนวิสัยก็โอเคครับ เนื่องจากว่า อยู่สูงกว่าพื้น 16 เซนนิดๆก็ไม่ได้สูงมากนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็สูงกว่ารถเก๋งอะแหละ มันก็อยู่ในระดับกลางๆเนาะ ก็มองไปได้ในระดับหนึ่งแล้วกันครับ ก็ไม่ได้ไกลมาก เพราะว่าถ้าเป็นพวก PPV นั่งสูงจัดเลยนะ อันนี้ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่รถขับง่ายแอร์เย็นนะครับ อันนี้แอร์เย็น อันนี้เรื่องจริงนะ สมบูรณ์ดีครับ สมบูรณ์ดี ฝนก็ใกล้จะตกแล้วด้วยนะครับ ลืมบอกคันนี้ปัดน้ำฝนนะครับ เขาจะหน่วงตามความเร็วของรถด้วยนะ อันนี้คือระบบที่เขาให้มานะครับ เห็นไหม ผมบอกแล้วตัว S นะครับ ฟังก์ชันน้อยแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับผม ส่วนเรื่องไอ้พวกกล้องพวกจอเงี้ย ถ้าใครอยากไปติดเพิ่มก็โอเคนะ แต่ว่าตัวนี้ยังได้ one pedal อยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันครับคุณผู้ชม ตามผมมาเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Nissan Kicks e-Power ปี 2020 คันนี้ผมบอกแล้ว ประกันศูนย์เหลือยาวๆ สบายใจได้ ประกันแบตเตอรี่ก็เหลือยาวๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่อยากทดลองขับเจ้า Nissan Kicks e-Power คันนี้ แน่นอนล่ะ มันออกมาสักพักแล้วหลายๆคนอยากจับจองเขา คุณสามารถเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปผม มาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หารถอะไรหรืออยากพูดคุยกัน คอมเมนต์มาได้เลยครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปางวิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com